อยู่ไกลๆ ได้ยินเสียงเจ๊โต้งขัน เอกเลเอกเอกเลเอก สวยสวย พระอาทิตย์สาดส่อง มองแล้วสวยงามครับ ให้อาหารไก่ก่อนนะครับ เสียงขันเอกเลเอก โต้ง มาแล้วลูกมาแล้ว อ่ะ ครับโปรยให้ตรงนี้นะ เอาอ่ะ กินกันเร็ว มามา กินกันกินกัน มาเลยมาเลย หาลูกมา มาเร็ว กินด้วยกันกินด้วยกัน ฮบกันฮบกัน กินด้วยกันอยู่ด้วยกัน อ่ะ ครับโปรยลงเลยเด้อ โปรยอย่างนี้เลย เดี๋ยวข้าประยุกต์กัน อุปกรณ์เสริมข้าง อืมอุปกรณ์เสริม อ่ะจะต้มไอ้ใช้เงินใช้ทองจะมากินนี่ อ่า อ่าอันใหม่ลูกอันใหม่ กินเลย โอเค <laughs> มา กินให้กินให้อิ่มอิ่มกินให้อิ่มอิ่มเพิ่ง ไปละ ไปละไปละ เดินดอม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 ไปละ